ผมนายสมรภูมินาเถียนทอง พนักงานดับเพลิงเทศบาลนครขอนแก่นที่ได้รับแจ้งมีป้ายโฆษณาล้ม
รถคันนี้กำลังจะถอยเข้าไปเก็บป้ายที่ล้มแต่มันลำบากครับมองไม่เห็นเลยครับจะชนบ้านช่องเขาพังหมดเนี่ย
มันแคบว่ะ ไปยากนะเนี่ย
พี่ผมบอกให้แล้วเปล่าพี่ ถอยมาเลยถอยมา
เออดีดีดีโบกให้เขาหน่อยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปเห็นเองเลยอะ
เอางี้แล้วกัน พี่เห็นร่มไหมครับ
เออฉลาดดูร่มไว้รถมันสูงก็ตามนั้น
พี่เห็นร่มพี่ถอยมาเรื่อย ถ้าเกิดผมถอยหยุดผมจะร่มลง โอเคเปล่าพี่โอเคเปล่า
โอเค
เยี่ยมเลยเอาถอย
ถอยมาเรื่อยถอยมา โอเคถอยมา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 
ดีไว้ดีไว้
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมาดูล่มไว้ เฮ้ยล่วงล่วงเฮ้ยเฮ้ยล้อเฮ้ยล่มเฮ้ยเฮ้ยมันล้มไปใต้ล้อแล้วเฮ้ยแต่ล่มยังอยู่เนี่ย
เฮ้ยพี่เสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยรถมันกลางอยู่แสดงว่าถอยไปเรื่อยแหละ
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยมันอยู่ใต้ล้อแกแล้วเหลือแต่ล่ม
เฮ้ยพี่ เสียงมันดังแปลกๆอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกร่มมันยังกลางอยู่อะก็ถอยไปเรื่อยแหละ
ดูหน่อยเหอะมันล่วงลงไปตั้งนานแล้วนะ
พี่ ลงไปดูหน่อยดีไหม
โอ้โห เอ็งนี่น่ารำคาญจริงๆเลยว่ะ
เหลือแต่ลมวายวอดแล้วไม่เห็นคนเลยเฮ้ยมันทับแบนติดล้อไปเลยเหรอเนี่ย
ตั้งแต่พี่ทับไปแล้วอะเฮ้ยทับโอ้โหเฮ้ยเดินหน้าเดินหน้าพี่เดินหน้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดินหน้าอีกแล้วจะเหลืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันก็บดเป็นปลาหมึกบดนะเด้อย่า
เร็วเร็วเร็วพี่
เอาดูอีกทีดูอีกที
ไม่มี
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยมันอยู่ไหน
ข้าเจียวคนเละเลยข้าคนตายติดคุกตลอดชีวิต
เออว่ะเฮ้ยตายเขาตายแน่เลย
โอ้ย ยังไม่ตาย
เฮ้ยว้ายมันอยู่นี่ไม่ตายไม่ตายมันหล่นท่อ
ช่วยทีเฮ้ยขึ้นมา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 
ไม่เป็นไรแค่ตกท่อเอาช่วยขึ้นมาช่วยขึ้นมา
เอ็งยังไม่ตายโอ้โหยังมีชีวิตอยู่เลยโอ้โหเฮ้ย
โอ้ยกอดดีใจดีใจโอ้ยไม่ได้ทำเขาตายโอ้ยดีใจขอกอดหน่อยไม่ติดคุกแล้ว
ชีวิตนะโอ้โห
แหมเอ้ยเป็นการตกท่อที่น่าดีใจที่สุดในโลกไม่ตายโว้ยดีใจว่ะ
เขาก็เลยออกมาโบกรถให้กลางร่มมาด้วยเขาก็เลยบอก ถอยถอยบอกให้รถพวกผมถอยมองหาคนโบกข้างหลังคนโบกข้างหลังไม่เห็นเห็นแต่ร่มอยู่ในท่อลึกท่วมหัวเลยก็เลยดึงขึ้นมาสภาพก็ดูไม่ได้นะครับ
ขอขอบคุณ คุณสมรภูมิ นาแถบทอง พนักงานดับเพลิงเทศบาลนครขอนแก่น เจ้าของเรื่องโบกรถตกท่อ